ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ขายให้ใคร ขายให้ใครถามหน่อย เนี่ย ขายให้ใครอะ ว้าวุ่นไหม
พังพินาศหมดแล้วแม่ค้าบอกกูจะขายให้ใครเนี่ยนะ ผักเหลือเต็มเยอะแยะเลยเนี่ยพริกหยวกนะ พริกสด นะนานาผักนานาชนิดเลยเนี่ย พังพินาศหมดแล้วกูจะขายให้ใคร นะ เนี่ยนะครับ พังพินาศหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขนาดขายส่งผักยังไม่มีคนซื้อนะผู้ชม นะ ก็คนมันไม่มีตังค์อ่ะนะ เศรษฐกิจมันแย่เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะนะ จะขายให้ใครอ่ะ ขายพวกเสื้อแดงเหรอ ฮะไอ้พวกเสื้อแดง ช่วยมาซื้อหน่อยสิ ที่ว่า มีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสีอ่ะ นะ สงสัยมีแต่ไอ้พวกเสื้อแดงนี่แหละที่มันมีกินมีใช้อยู่กลุ่มเดียวอ่ะ นะ คนอื่นก็ไม่มีกินมีใช้กับพวกมึงเลย นะครับ แย่กันไปหมดแล้วนะ โอ้ไม่รู้จะแย่กันยังไงแล้วเนี่ย นะครับเข้าขั้นวิกฤตแล้วเนี่ยนะเศรษฐกิจประเทศไทยถ้าเกิดว่าผักมันขายไม่ได้นี่เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะ นะเศรษฐกิจมันไม่หมุนแล้วนะมันชะงักงานแล้วนะตอนเนี้ย มันเข้าขั้นแบบว่า โคตรจะวิกฤตแล้วนะโคตรจะเผาจริงแล้วนะตอนเนี้ย นะครับ เขาจะซื้อออนไลน์กันยังไงอะซื้อผักอะ ซื้อพริก <coughs> พริกหยวก5 กิโล ส่งหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ มึงจะมาอ้างแก้ตัวยังไงอีกเดี๋ยวมึงก็มาอ้างเป็นเพราะลุงตู่อีก เศรษฐกิจแย่เป็นเพราะลุงตู่ มันแย่ตั้งแต่ลุงตู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมึงก็โทษแต่ลุงตู่ คิดอะไรไม่ออกโทษแต่ลุงตู่ นะก็เนี่ยเศรษฐกิจอยู่ในมือพวกมึงเนี่ยนะไหนบอกจะมีกินมีใช้ไง ไหนบอกจะทำให้กับเติมกระเป๋าตังค์ให้ประชาชน ไหนบอกว่าเศรษฐกิจสงกรานต์เงินสะพัดเป็นแสนล้านไง เนี่ย สะพัดตอนไหนวะเนี่ยกูยังไม่เห็นตรงไหนมันสะพัดเลยวะ พอหมดสงกรานต์ปุ๊บเงียบเลยเนี่ย ท่องเที่ยวก็ซบเซา นะค้าขายก็ซบเซา ซบเซากันไปหมด นะ ไม่เห็นมีตรงไหนที่มันโอ้โห เศรษฐกิจดีเลย นะครับ มึงจะแถกันยังไงอีกวะมึงจะแบกกันยังไงอีกวะ ฮะไอ้พวกนางแบกนายแบกทั้งหลาย นะครับ บอกอ๋อช่วงนี้นายกป่วยอยู่ก็เลยยังไม่ได้ดูแลเศรษฐกิจดีเท่าไหร่ เนี่ยเหรอ มึงจะแบกไงอีกวะอ๋อเศรษฐกิจมันก็เป็นอย่างนี้แหละก็ต้องทำใจอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห นะ มึงช่วยมาซื้อผักแม่ค้าหน่อยดิ นะเอาไปขายอุ้งอิงก็ได้ อุ้งอิงมึงไปช่วยซื้อหน่อยอย่ามัวแต่ไปซอฟต์พาวเวอร์มาก นะมึงไปซอฟต์พาวเวอร์ใส่ผ้าส่งผ้าซิ่นใส่ลายดงลายดอกอะไรเนี่ยมันมาช่วยเกษตรกรตรงไหนเนี่ย ฮะ โอ้โห เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ